ดูอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องใช้วิจารณญาณเหมือนกันถ้าพูดถึงเจ้าแมว
อืม
ที่โด่งดังแล้วก็หลายๆคนน่าจะรู้จักในประเทศไทยของเราต้องพากันไปที่จังหวัดอ่างทองเลยครับไปเจอกับเจ้าโทนแมวของเจ้าแม่มันบอกว่ามันมาจะให้โชคเฮ้ยอะไรจะมาให้โชคกันอีกแล้วแล้ววิธีการในการให้โชคของเจ้าโทนไม่เหมือนเดิมมีวิธีการใหม่ไปดูกันครับ
เฮ้ย เฮ้ย
แม่
เฮ้ย
ปาดไปปาดมา
เฮ้ย เหมือนจับฉลากเหรอ
เออดูดิเอาหางปาดไปปาดมา
เอ้ย
นี่นั่นแน่
เฮ้ย
อันน่ะ
อะดู
เอาจริงๆนะ มันรำคาญเราเปล่า
<laughs>
ฮะ
ไม่รู้อ่ะแต่ชาวบ้านแถวนั้นเขาเชื่อว่ามันมาให้โชคด้วยวิธีการใหม่
โอ้
โอ้โหดูสิครับมีทั้งเอาไปวางไว้ให้
อ๋อนี่นี่นี่เอา อ๋อเหมือนเหมือน
โทนบอกง่วง <laughs> โทนอยากนอน
โทนบอกเอาจับก็จับ จะได้จบจบ
<laughs> ดูดู
ดูนิ่งใหญ่เลย
นี่ครับคือแมวแมวเด่นแมวดังประจำวัดใหม่โคกมะรุมตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับเอาหางสะบัดไปสะบัดมาแบบนี้นี่คือวิธีการใหม่ที่ชาวบ้านเขาทำกัน
โอ้ เอาเหรอ
ก็คือม้วนตัวเลขกันแหละอารมณ์เป็นสลากอะนะใส่เอาไว้แล้วให้เจ้าโทนไปไปสะบัดดูหรือไปเลือกดูว่าจะเป็นเลขอะไรแล้วก็หยิบมาแล้วก็เปิดดูข้างในก็เขียนเป็นตัวเลขเอาไว้เอ้าก็เป็นเรื่องของวิจารณญาณของแต่ละคน
อ่ะ ค่ะ
<laughs> ดูแล้วก็ยังไงซะแล้วแต่มันจริงๆคือแล้วแต่เจ้าโทนจริงๆมันจะเลือกเลขไหนนะครับ
อืม เจ้าโทนต้องปะทะกับอะไรนะตัวบึ้งเหรอ
ใช่
ใช่ไหม
เออ
ถ้าลองนึกถึงเจ้าตัวบึ้งที่เป็นแมงมุมใหญ่อะ
เออ อ่ะ
มีรูลึกๆอะ
ที่มันจะคาบเนี่ยกระดาษออกมาแบบเนี้ย
เออ
อืม
เอาใครแฟนพันธุ์แท้ไทยรัฐทีวีน่าจะได้ดูข่าวแบบนี้บ่อย
<laughs>
น่าจะพอนึกออกว่าเราพูดถึงอะไรนะครับก็เจ้าโทนเนี่ยมันฮอตอยู่แล้วชาวบ้านเขาเชื่อว่าเป็นแมวของเจ้าแม่ตะเคียนแม่ย่าสร้อยสุวรรณ
ค่ะ
เขาไปเจอตอนมันอยู่ในโพรงต้นตะเคียนตอนที่ขนย้ายมาที่วัดแห่งนี้นะครับคือบางคนบนบานกับเจ้าโทนแล้วยังไงไหมบอกเจ้าโทน
อืม
ให้โชคเมื่อไหร่เดี๋ยวจะซื้ออาหารสำเร็จรูปพร้อมกับปลาทูมาให้เป็น้รางวัล
โอ อุ้ย
ทุกวันนี้ไอ้โทนเนี่ยอ้วนแล้วครับ
ค่ะตัวแน่นแล้วค่ะเนี่ยอือหืออาหาร
เนี่ยเนี่ย
โทน
มาทุกวัน
เห็นไหม
ตัวแน่นปัก
ของฝากเยอะเลย
ใช่ครับเพราะว่ามีคนเอาอาหารแล้วก็ปลาทูมาจัดให้ชุดใหญ่เยอะแยะมาแก้บนกับเจ้าโทนจนเจ้าโทนบอกว่า
อืม
โอ้ไม่ต้องแล้วแน่นแล้วเอาหลังบนบนเป็นอาหารที่แบบว่า
ไม่ไหวหรอก
ดีต่อสุขภาพ
มีมั้งไหม
เออเอาแบบอาหารแห้งแล้วกันเนาะ
หรือไม่ก็เป็นผักผลไม้ได้ไหม
อ๋อ
โทนไม่ไหวแล้วจริงๆหรือเอาเอาลู่วิ่งมาให้โทนหน่อยโทนอยากวิ่ง
อยากลดน้ำหนัก เออคุณชนะไปบนไหมเป็นแบบว่าเครื่องออกกำลังกาย
ค่ะ
นะกินไปแล้วก็ไอ้นี่ไงไอ้เครื่องออกกำลังกายแมวอ่ะที่เป็นวงล้ออ่ะ
โอ้ฮอตจริงๆมันก็เหมือนคล้ายๆเหมือนหนูถีบจักรเหมือนกันอันนี้แมวมันก็ชอบเล่นนะที่เป็นกรงล้อ
เออใช่ใช่ใช่ ลองไหมมันอาจจะอยากได้อะไรแปลกๆเออ
นะ
เออ
เป็นไอเดียที่ดีนะสำหรับใครที่จะไปหาเจ้าโทนมันบอกว่าอาหารเยอะแหละพักพักบ้างอะไรบ้างนะจ๊ะ
ค่ะ